นี่เราก็มาถึงแล้วนะคะนี่นะคะมันก็จะเป็น park นะคะสำหรับทุกคนสามารถมาปิกนิกได้นะคะทุกคนตอนนี้แม่ย่าก็กำลังจัดโต๊ะนะคะจัดโต๊ะอาหารนะคะเป็นอาหาร Günaydın ค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ YarenLifestyle วิถีแม่บ้านตุรกีอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะวันนี้ยาเรนจะพาทุกคนออกนอกบ้านอีกแล้วนะคะแต่ว่ายาเรนจะไปปิกนิกนะคะก็คือมีเพื่อนสาวคนตุรกีนะคะเขาชวนนะคะไปปิกนิกก็จะมีแม่ย่านะคะแล้วก็พี่สาวมิลิซ่ากับยาเรนนะคะไปด้วยกันนะคะเพื่อนบอกว่าตรงนั้นคือบรรยากาศดีมากๆนะคะทุกคนก็เลยอยากจะพาไปนะคะดังนั้นทุกคนอย่าลืมติดตามนะคะว่าบรรยากาศจะดีขนาดไหนยังไงตามไปดูกันเลยค่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะนี่นะคะมันก็จะเป็น park นะคะสำหรับทุกคนสามารถมาปิกนิกได้นะคะทุกคนบรรยากาศดีมากๆนะคะ เห็นไหมคะว่าติดทะเลนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็น ที่จอดเรือของชาวประมงนะคะทุกคนนี่ค่ะก็จะมี คนอื่นๆเขาก็มาปิกนิกกันนะคะฝั่งนี้เนาะ ร่มรื่นมากค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เดี๋ยวยาเรนจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ด้านนี้คือทะเลดำนะคะ ฝั่งของจังหวัดยาเรนเขาก็จะเรียกว่าคาราเดนิสนะคะ คือทะเลดำนะคะ ตรงโน้นนะคะก็จะเป็นตรงของพวกยาเรนจะนั่งอยู่นะคะตอนนี้แม่ย่าก็กำลังจัดโต๊ะนะคะจัดโต๊ะอาหารนะคะเป็นอาหารเช้านะคะเรายังไม่ได้ทานอาหารกันนะคะแต่ว่า ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ <laughs> กลายเป็นอาหารกลางวันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานตรงนี้ไปฝั่งโน้น อุ้ยอากาศดีมากทุกคนเย็นสบายมากค่ะ โอ้เรือนะคะ เรือของชาวประมงนะคะ นี่ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นถนนนะคะทุกคนตรงนู้นก็จะเป็นภูเขานะคะฝั่งนู้นเป็นภูเขานะคะ เห็นไหมคะ แม่ย่ากำลังเตรียมสลัดอยู่นะคะ
Bezini açmak istiyordular. İnanmıyorlar kız olduğuna.
เมลิซ่า <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูตอนจัดโต๊ะเสร็จนะคะ นี่ค่ะ เตรียมอาหารเสร็จแล้วนะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ อาหารเช้าของคนตุรกีก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนง่ายๆ สลัดนะคะชีสมะกอกนะคะ ไข่ต้ม ขนมปังนะคะ ขนมหวาน เราก็จะมาทานอาหารกันเลยนะคะ
Ben bunu koyayım da şu yemek isteyen açabilir.
İyi ki esiyor. Esmese var ya boğulurduk ha burada.
Çok güzel burası ya. Olmuş.
Açık ya burada.
Evet. <laughs> Dur meselesi çek.
Memeyi çıkar meme Melisa.
Yok yok ya.
Arası seviyor.
Islak mendil var mı doğru?
Vereyim mi?
Şunun etrafını sileyim.
Daha ister misin?
Bak bak bak. Tap tap.
Şunu sileceğim.
Bak tap tap orada bak tap tap.
Ne ya?
Kap kaptan korkay.
Bir daha.
Kalktı.
Kalktı mı?
Bunu çekiyor.
Dilek. Dilek.
Kalktı.
Uyanmış. Bak bakayım. Bir bak.
Alayım mı?
Gel. Bir bak bakayım uyuyacak mı acaba bilmiyorum ki.
Bizim kediye getir.
Gel. Gel hadi kediye gidelim biz gel. Gel alacığım.
Uyuyacak mı bir daha? Alıyor, alıyor, çekiyor.
Nerede alacığım? Gel oğlum gel. Gel kızım anne. Ha? Gel kızım anne.
ลูกสาววิ่งเล่นนะ <laughs> สนุกค่ะล่ะ มีซ่าเดี๋ยวตก โอ้ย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  Misa yavaş yavaş yavaş. Tamam gel elini tut, elini tut. Beraber gel. Tut nereye? มาดูบรรยากาศกับทุกคนเห็นไหมตรงนั้นจะมีคนมาเล่นน้ำด้วยนะคะ <laughs> บรรยากาศดีมากเลยใช่ไหมคะ ตรงนี้ยาเรนมาครั้งแรกนะคะ บรรยากาศดีมากๆ ตรงนั้นก็จะเป็นคุณป้าของเมดิซ่านะคะ กล่อมหลานนอนอยู่นะ อันนี้แม่ย่ากับเพื่อนนะ เพื่อนของยาเลย บรรยากาศดีมาก ไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะทุกคน เย็นสบายมากนะคะ ตอนนี้เมลิซ่าก็นอนแล้วนะคะ <laughs> หลับปุ้ยเลยสาวน้อยอากาศดีนะคะ <laughs> เดี๋ยวยาเรนก็จะนั่งกันอีกพักใหญ่ๆนะคะ นั่งเล่นกันไปเรื่อยฝั่งนู้นก็จะมีคนมานั่งเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เพราะตรงนี้มันเป็นบรรยากาศดีแล้วก็เป็นทางผ่านของรถนะคะ รถก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึง ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านของเราแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เก็บของนะคะนี่ อันนี้รถของเมดิซ่า เพื่อนกำลังเก็บของเข้ารถนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ